Yanin ทำอะไร ฮะ อะไรนะ ทำอะไรลูก น้อง Yanin ทำอะไรคะ
มาไม่เจอ
สระผมให้ใคร
มาไม่บ้า
โอ้สระให้สะอาดเลยนะ ขยำขยำขยำขยี้ขยี้ขยี้โอ้สระผมสระผมสระผม สะอาดหรือยังคะ
อานะ
สะอาดละเสร็จหรือยัง
เฮละ
เสร็จแล้วค่ะ
เฮละ ได้ละ อายุ
ฮะ สระผมเสร็จหรือยังคะ สระผมเสร็จหรือยัง อ้อ สระผมอ้อ อ้อ เสร็จหรือยัง เสร็จหรือยังทำอะไรอ่ะ ฮะ ต้องทำอะไรอ่ะ ฮะ อะไรนะ สระผมไม่พอ สระเสร็จหรือยังอ่ะ หอมไหมหอมไหม หอมไหม หอมไหม อืม โอ้ เฮ้ย จะหลับหรือเปล่า สระผมเสร็จหรือยัง ฮะ
How you?